สวัสดีครับ พบกับช่องเอเชียโฟนนะครับผมวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับ วิธีการแกะเครื่องนะครับของ Samsung A51 นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับต้องแกะฝาหลังออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผม มาดูอุปกรณ์นะครับผม ไขควง4แฉกครับ ตัวงัดนะครับ ที่จิ้มซิมนะครับ พ่ายนะครับผม ต่อไปนะครับผม ที่เป่าลมร้อนนะครับ เพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ สามารถนำพ่ายนะครับผม สอดเข้าไปได้นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ สายแพรนะครับของเครื่องนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับผม ตรงกลางนี้นะครับ หนาเท่านี้นะครับผม ต้องระวังนิดนึงนะครับ วิธีการเซาะนะครับเซาะประมาณแค่นี้นะครับ อย่าให้ถึงตรงนี้นะครับผม จะมีกาวอยู่รอบๆนะครับ เรามาเริ่มวิธีกันเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เป่าเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ห่าง 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ วนๆรอบเลยนะครับ แตะดูนะครับ ถ้าหากร้อนพอเลยนะครับ เว้นระยะกล้องนะครับผม ถ้าหากจะผ่านที่กล้องนะครับ ต้องทำเร็วๆหน่อยนะครับ โอเค ร้อนได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับผม จะงัดฝาหลังนะครับ หาร่องนะครับ ทำตอนร้อนๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ค่อยๆทำนะครับ ระวังสายแพรนิดนึงนะครับ ตัวนี้กาวจะเหนียวนิดนึงนะครับ เพื่อนๆค่อยๆทำกันนะครับ ออกแล้วนะครับ แบบนี้นะครับผมหน้าตานะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาหลังนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้จะติดกันเลยนะครับผมติดกับฝาหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับผม กาวจะอยู่ด้านข้างนะครับ ทั้งรอบเลยนะครับ ตัวนี้สายแพรนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับผม ต้องระวังนะครับผม ต่อไปนะครับ นำซิมออกก่อนนะครับ โอเคเลย ตัวนี้นะครับน็อตค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับผม เครื่องรุ่นนี้นะครับ กล้องหลังนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมเยอะนะครับ มีอยู่5ตัวนะครับ คลิปนี้นะครับอยากทำให้เพื่อนๆนะครับ ได้เห็นทุกขั้นตอนเลยนะครับ วิธีการแกะนะครับผม ข้อควรระวังนะครับ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะงัดนะครับ ฝาหลังนะครับ หาร่องนะครับผม ทำตามเลยนะครับ ใช้เล็บช่วยได้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม ค่อยๆทำนะครับ ฝาหลังหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ลำโพงนะครับผม ท่านไหนลำโพงเสียนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ทำตามวิธีนี้เลยนะครับ มาดูบอร์ดกันนะครับ บอร์ดค่อนข้างจะใหญ่นะครับ กล้องนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับสายแพรที่ผมว่านะครับ ตัวนี้สายแพรของจอนะครับ ตัวนี้นะครับ สายแพรของแบตนะครับผม เอาออกก่อนทุกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับผมจะนำสายแพรนะครับออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับผมค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผม ตัวนี้ตัวบอร์ดนะครับ บอร์ดนี้งัดได้เลยนะครับผม สายสัญญาณนะครับเอาออกทุกครั้งนะครับ มาดูบอร์ดกันนะครับ แบบนี้นะครับผม กล้องนะครับจะมีอยู่ 1 2 3 4 มีอยู่ 4 กล้องหลังนะครับมี 4 นะครับ กล้องหน้ามี 1 นะครับผม ถ้าหากกล้องไหนเสียนะครับ สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ทั้ง 4 เลยนะครับ ทั้ง 5 เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับลำโพงด้านบนนะครับ ตัวนี้กระดิ่งสั่นนะครับ เรามาจะถอดด้านล่างนะครับผม ตัวนี้สายแพรของจอนะครับผมค่อยๆงัดขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้แยกออกมานะครับ ตัวนี้ขันออกเลยนะครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ แบบนี้นะครับผม ชุดด้านล่างนะครับ ชุดตูดชาร์จนะครับผม ชุดเสียบหูฟังนะครับ ตัวนี้ค่อยๆงัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาวติดอยู่ด้านหลังนะครับผม ข้างจะเหนียวนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับผมกาวติดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าหากเสียหาซื้อทั้งชุดนะครับมาใส่นะครับผม ตัวนี้ไมค์นะครับ ตัวนี้แบตนะครับ เสียก็หาซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับผม ส่วนจอนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ แกะจอนะครับมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยว part หน้านะครับผม จะบอกวิธีการนะครับ แนะนำการเปลี่ยนจอนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ก็ขอจบนะครับการนำเสนอนะครับ วิธีการแกะเครื่องนะครับของ Samsung A51 นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ